ครับหลังจากเพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยแล้วก็ถามมานะครับว่า มะม่วงอ่ะถ้าแทงช่อดอกมาแล้วเราสมควรจะให้น้ำช่วงไหนนะครับในส่วนตัวของผมนะครับเมื่อมะม่วงแทงช่อดอกมานะครับผมก็จะยังไม่ให้น้ำครับงดน้ำนะครับปล่อยให้จนช่อมะม่วงนะครับแทงออกมานะครับจนสุด นะฮะเนี่ยครับสุดแล้วนะครับแล้วก็ดอกบานแล้วนะครับดอกบาน ติดลูกมีเห็นว่าติดลูกนิดนึงนะครับเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ดอกบานแล้วก็โรยเนี่ยฮะมีติดลูกติดผลนิดนึงแล้วผมก็จะให้น้ำนะฮะเนี่ยฮะ ดอกบานจนสุดแล้วนะครับผม ระหว่างที่ดอกยังไม่บานสุดผมก็ยังไม่ให้น้ำนะครับ พอดอกบาน สุดแล้วนะครับแทงช่อจนสุดนะครับแล้วก็บานแล้วผมก็จะ ให้น้ำโดยการโชยน้ำนะครับก็คือให้น้ำอ่า ไม่ได้ให้น้ำจนโชกนะครับให้ชุ่มนะฮะทรงพุ่มเนี่ย ใต้ทรงพุ่มมาให้น้ำ ชุ่มพอนะครับโชยๆนะครับไม่ใช่ชุ่มจนโชกแบบ อ่าเหมือนกับ น้ำท่วมเลยไม่ใช่นะครับผมก็จะให้ พอประมาณ นะครับให้พอประมาณ ผมก็จะให้น้ำประมาณ อ่าห้าวันครั้งนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ ให้ห้าวันครั้งนะครับในการ อ่าให้น้ำจนอ่า เนี่ยครับมันก็จะติด เป็นเม็ดอย่างเงี้ยครับเป็นเม็ดนี่ ครับเพื่อนๆนี่นะครับติดเป็นเม็ด นะครับ ติดเป็นเม็ด นะครับ เนี่ยติดเม็ดติดผล แล้วนะครับ ติดเม็ดติดผลนะครับผมก็จะให้น้ำนะครับให้ไม่ถึงขั้นโชกนะครับ ให้โดยการโชยน้ำนะครับให้น้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยไปช่วย ในการทำให้ผลเจริญเติบโตนะครับแต่ถ้าเราไม่ให้เลยนะครับ มันก็ นะครับเมื่อขาดน้ำต้นก็ต้องสลัดผลทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆถามมาว่า ถ้า มะม่วงเพิ่งแทงช่อดอกมาเนี่ยเรา ควรให้น้ำไหมผมตอบได้ว่าในส่วนตัวของผมหรือหลายคนนะครับ ก็จะปล่อยให้ดอกนี่ช่อดอกนะครับแทงมาจนสุด นะครับ จนสุดแล้วนะครับเนี่ยแทงมาจนสุดแล้วเราก็เริ่มกระบวนการครับให้น้ำโดยการโชยน้ำนะครับไม่ได้ให้น้ำเปียกโชกจนชุ่มนะครับเราจะให้น้ำโชยโชยให้น้ำโชยน้ำพื้นพอเปียก นะครับ นะครับเนี่ยนะครับให้มะม่วงแทงให้สุดก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูอันนี้คือช่อดอกแทงมาจนสุดแล้วแล้วก็มีการ ผสมเกสรติดเม็ดแล้วนะครับเนี่ย เราก็เริ่มให้น้ำโดยการโชยน้ำนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ อันนี้ ให้เพื่อนๆรับชมรับฟังครับช่องทนายสายเกษตรอย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้กับทางช่องผมด้วยนะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ